1. การสำรวจเชิงสังคมมวลนักวิจัยและนักสำรวจสัตว์จะตั้งทีมสำรวจเพื่อสะสมข้อมูลของสัตว์ที่มีชีวิตในป่าการใช้กล้องตรวจจับ กล้องลับ หรือกล้องถ่ายภาพล่าสัตว์เป็นเครื่องมือที่ใช้บันทึกภาพหรือวิดีโอของการใช้เครื่องดักก่อนไปยังป่าชายเลนเพื่อสัตว์จะช่วยในการจับภาพหรือวิดีโอได้มีความชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้การใช้เครื่องดักยังช่วยในการศึกษาพฤติกรรมของสัตว์
3. การติดตามสัตว์ การติดตามสัตว์ โดยใช้เครื่องรับสัญญาณ GPS หรือร่องรอยทางธรรมชาติที่สัตว์ทำให้จะช่วยในการเข้าใจการเคลื่อนไหว พฤติกรรมการกิน และพฤติกรรมการสืบพันธุ์สำรวจทางเคมีการสะสมตัวอย่างน้ำ ดิน หรือสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อวิเคราะห์สารละลายทางเคมีที่อาจสะท้อนสุขภาพของนิเวศ และอาจช่วยในการติดตามสัตว์
5. การใช้กล้องดักภาพค่ายการติดตั้งกล้องดักภาพค่ายในบริเวณที่คาดว่าสัตว์จะมีการเคลื่อนไหวจะช่วยในการบันทึกภาพหรือวิดีโอของสัตว์ในช่วงเวลาที่ไม่มีคนสังเกตการใช้เทคโนโลยีล่าสุดการใช้เทคโนโลยีล่าสุดเช่นภาพถ่ายด้วยใบตาปีก โดรน หรือเทคนิคประมวลผลภาพทางคอมพิวเตอร์สามารถช่วยในการสำรวจที่ยากที่จะเข้าถึง 7. การรวบรวมข้อมูลภูมิศาสตร์การใช้เทคโนโลยี GPS ในการบันทึกตำแหน่งที่ตั้งของสัตว์ที่ถูกสำรวจจะช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง